สวัสดีวันนี้กับสูตรสมุนไพรคนมีปัญหาผมร่วงหนักๆมีปัญหาผมหงอกผมบางมีปัญหารังแคคันชันตุวันนี้กับการแนะนำสมุนไพรไปหาสมุนไพรทั้งหมดที่แนะนำในวันนี้มากันค่ะเพื่อที่จะทำสูตรน้ำสมุนไพรปิดผมหงอกหยุดผมร่วงเร่งผมงอกใหม่ยิ่งใช้ผมยิ่งงอกและเมื่อเราได้สมุนไพรครบตามที่มนแนะนำสำหรับผมเรียบร้อยแล้วก็ทำการล้างหั่นและลงหม้อต้มในส่วนของว่านหางจระเข้แนะนำให้ปั่นรวมกันกับน้ำซาวข้าวและใบย่านางนำมากรองและต้มในไฟกลางอ่อนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีและในส่วนของคนที่มีปัญหาผมหงอกผมร่วงหนักๆแต่ไม่มีสมุนไพรที่มนแนะนำมาในสูตรนี้แนะนำในห่อนี้เลยเป็นสมุนไพรในแบบเดียวกันแต่อบแห้งขั้นตอนวิธีการใช้ง่ายมากตักผงใส่ภาชนะเติมน้ำเปล่าคนให้เข้ากันเป็นเนื้อครีมแล้วเราก็นำมาหมักปิดหงอกได้ในครั้งแรกลดผมร่วงได้ชัดเจนอยากแนะนำจริงๆสำหรับสมุนไพรสูตรง่ายๆที่เราสามารถที่จะทำได้เองง่ายๆที่บ้านประหยัดไม่งอช่างทำผมเลยและหลังจากที่เราต้มไปแล้วประมาณ สิบห้า นาทีเราก็จะได้น้ำสมุนไพรที่มีความเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะและเมื่อเราต้มไปสักพักเราก็จะได้สมุนไพรที่มีความเข้มข้นแบบที่เห็นในคลิปทำการปิดเตาและนำมากรองแยกกากได้เลยหรือถ้าใครที่มีเครื่องปั่นสามารถที่จะปั่นสมุนไพรที่เห็นในคลิปเหลืออยู่นี้ลงไปผสมในน้ำได้นำมาใช้หมักผมปิดผมหงอกได้แนบสนิทหยุดผมร่วงชัดเจนมากสำหรับสูตรนี้ย้ำกันอีกทีเลยสำหรับคนที่มีปัญหาผมหงอกมีปัญหาผมร่วงหนักมีปัญหาสุขภาพผมมีปัญหาแพ้เคมีย้อมมีปัญหารังแคคันชันตุสนใจสมุนไพรห่อใหญ่ๆแบบนี้ทักกันเข้ามากับโปรพิเศษตอนนี้สามร้อยเก้าสิบบาทครึ่งกิโลกรัมเลยนะและในส่วนใครที่อยากได้แบบน้ำสมุนไพรต้มสดแนะนำทักเข้ามาโปรหนึ่งแถมหนึ่ง
และ
สามร้อยเก้าสิบเช่น